ครับช้าง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เชือกได้แปลอักษรพระปรมาภิไธยย่อภปรเพื่อเฉลิมพระเกียรติในหลวงในวันพ่อแห่งชาติครับ ที่โครงการคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์ควานช้างทุกคนได้สวมเสื้อสีเหลืองปั่นเพื่อพ่อถือธงชาติและธงสีเหลืองตราสัญลักษณ์ภปรบนหลังช้างแล้วก็พากันนำช้างในความดูแลออกมาแปรรูปขบวนแสดงการถวายพระพรจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เชือกและร่วมแปลอักษรพระปรมาภิไธยย่อภปรเพื่อเฉลิมพระเกียรติในหลวงและแสดงออกถึงความจงรักภักดีภายหลังจากที่มีพิธีก็ได้มีการถวายพระพรชัยมงคลต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษาในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้โดยมีข้าราชการหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมกิจกรรมกันเป็นจำนวนมากโครงการคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์เป็นโครงการที่จัดตั้งขึ้นโดยองค์การสวนสัตว์ได้น้อมนำพระราชสวนีราชสวนีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงรับสั่งให้องค์การสวนสัตว์ดูแลและอนุรักษ์พันธุ์ช้างไทยให้มีชีวิตที่ดีขึ้นวัตถุประสงค์เพื่อจัดตั้งให้เป็นศูนย์อนุรักษ์ช้างอย่างยั่งยืนแก้ปัญหาช้างเร่ร่อนในเมืองหลวงและพัฒนาคุณภาพชีวิตที่มาอาศัยอยู่ในโครงการจำนวน สองร้อย เชือกด้วยกันครับ
ช่วงหน้าข่าวต่างประเทศ